ความสูงของสาวๆ ใน Genshin Impact คลีสูง หนึ่งร้อยสามสิบห้า เซน โดริสูง หนึ่งร้อยสามสิบแปด เซน เดียวน่า หนึ่งร้อยสี่สิบ เซน แอมเบอร์ อายากะ กานยู หูเต๋า หนึ่งร้อยห้าสิบหก เซน ยุนจิน หยานเฟย โนเอล ลินเน็ต เคอชิง ฟิชิล หนึ่งร้อยห้าสิบแปด เซน คอเล่ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า เซน นาเวีย หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เซน แคนเดส หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซน เปยตู หนิงกวง ใหญ่มิโกะ โรซาเลีย หนึ่งร้อยหกสิบเก้า เซน เย่หลาน จีน ยูล่า เดยา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซน ลิซ่า ไลเดน เฉินเหอ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เซน คูโจซาร่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซน ชาสกา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เซน และคุณพ่ออเลชิโน่ หนึ่งร้อยแปดสิบสาม เซน แต่ถ้าเราถอดรองเท้าส้นสูงออกจากอเลชิโน่แล้ว อเลชิโน่ก็สูงแค่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ เซน หรือว่าสูงประมาณลินนี่เอง มีใครสูงหรือเตี้ยกว่าตัวละครในนี้หรือเปล่า เม้นมาบอกกันได้เลยนะครับ